สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่ก็มากับช่อง TakiOhm เนาะเหมือนเดิมเราอยู่กับเกม Mobile Suit Gundam UC ENGAGE นั่นเอง วันนี้ไม่ต้องมาคิดเยอะว่าทำอะไร เรามาที่หน้านี้ เราก็ต้องมากาชาอยู่แล้วสิ ใช่ไหม เนาะ ก็คือจะมากด limit เนาะ Phoenix NT version นั่นเองเนาะตู้ limit ของเดือนนี้ ใช่ตู้มีของเดือนนี้เรามากดกันดีกว่า มา ตู้เดี๋ยวเริ่มนี่ก่อน ตัวฟรีก่อน ผมไม่มั่นใจว่าสิ้นเดือนนี้มันอาจจะมี limit แต้อีกตัวหรือเปล่า เพราะว่ามันจะขึ้น เดือนใหม่วันที่1พอดี วันพุธหน้านะ แต่ช่างมัน เราอยากได้หุ่นมันเท่ ก็หุ่นมันเท่ทำไงได้ สีมันทองๆขนาดนั้น เท่จะตายไป มา เราเริ่มตัวฟรีก่อนเนาะ ตัวฟรีก่อน เดี๋ยวสักครู่นะขออนุญาต แคปหน้าจอก่อน ที่มันเท่จังวะ ดูดิคุณโคตรเท่อะ มา แล้วตัวฟรีก่อน จังหวะนี้ หนึ่งใบ ปึ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค มา10โลแรก ของหุ่น ไป อุ๊ยโหลเลย มีภาพ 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 มีภาพโหลดเลยอย่างเงี้ยมีภาพ มาแล้วกันดั้ม กูโร่ผมมา แล้วก็เดี๋ยวช้าผมมาอีกคนนึง หน้าโผล่มาแล้ว หน้าตู้หรือเปล่า แยกออก <coughs> ขอไปฮะ ตัวสุดท้าย ได้หน้าตู้หรือไม่ มาเลย10โลแรก มาแล้วพี่น้อง เกมไวจัด อะไรครับเนี่ย เราไปต่อที่คนขับเลย ต่อที่คนขับก่อน ไปที่คนขับต่อไป หุ้ย มาเลยหรือเปล่า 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 ถ้าออกไวเดี๋ยวจะไปกดหุ่นอีกนิดนึงอย่างน้อยอยากได้ อันติสักขั้น หรือว่าอันติสักสองขั้น ส่วนดาวเดี๋ยวยัดเอา มาแล้ว สองตัว ทุกคน ตัวแรก มาเลยจนาปาซ่า เชี่ย มือทอง ตัว10 โล บ้ามาก เดี๋ยวนะ ไอ้บ้างนี่มันได้นะมันนะเวลาเราอัพบ้างนะผมลืมไปแล้วหุ่นหนึ่งตัวเนี่ยเวลาเราอัพบ้างเราได้อะไรบ้างขอเช็คก่อน เชี่ยโคตรมือทองอ่ะคุณ หุ่นหนึ่งตัวเวลาอัพบ้าง ครับเสียบเกียรติ มันได้อันติแน่ๆอันหนึ่งผมมาจำได้ว่าคือมันได้พวกอันติ หนึ่งนะแต่นี่มันคือยังไม่ได้อันติมันจะได้แค่ status เฉยๆ หนึ่งนะ ถ้าเป็นสองเนี่ยมันจะได้อันนี้เพิ่มเนาะ จาก400เป็น600ก็มีขึ้นอีกอย่าง20จะได้อีกสักบ้างอ่ะเอาอีกสักหน่อยได้ไหม สักหน่อยแล้วกัน อีกสัก20 โลไป สัก20 โลเพราะเดี๋ยวผมจะยัดดาวอยู่แล้วงานนี้ ผมไปยัดดาวเองอยู่แล้ว เพราะว่าชอบงานส่วนตัวไป ทุบ <coughs> พูดขอไปฮะ ก็ปิดไมค์ไม่ทัน มาเลยผมร่วมมาแล้ว ฉาไม่มา แยกบาปไหม แบบแตกลุง แตกลุง แยกดาบ มา อ่ะนี่ไงแตกลุง หน้าตู้ว่ะ ทุกคน ขออีกหนึ่งตัว ขออีกหนึ่งตัว ขออีกหนึ่งตัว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 อุ้ยโหลดตัว ใหม่ ตัวใหม่ ตัวใหม่ครับทุกคน ตัวใหม่ บ้ามาก มาแล้ว คือผมจำได้ว่าไอ้เวลาหุ่นที่ออกมามันเหมือนกันนะมันถือถึงอะไรนะคือผมจำไม่ได้ หรือว่ามันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันแม่งก็เหมือนกัน แค่จะการันตีหน้าตู้อะไรเงี้ยเหนือจะไม่การันตีหน้าตู้ ไปที่6หน้าตู้ไหม ไม่หรอก ครบแล้วดิเดือนหน้า โอเคพอละ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรอดูว่าสิ้นไอตอนขึ้นเดือนใหม่มันจะมีตู้ limit แทรกไหม มันไม่มีเพราะมันเป็นวันที่1พอดี โอเค โครงการวันนี้ถือว่า คุ้มครับ ไม่มีคำว่าขาดทุนรอบนี้30 โล UR ออกหมดเลย เนาะ ก่อนจะไปอัพหุ่นนี่ไออีเวนต์นี่มันแจกนี่นะ ไอฉลองครบรอบครึ่งปีเนี่ย แจก ตัวเลือกมันใช้คำว่า character select ก็คือน่าจะเป็นตัวเลือกเนาะ อันเนี้ย ก็คือทำอันเนี้ยให้ครบทำให้หมด quest พวกเนี้ยทำหมดปุ๊บ ก็จะได้ คือ quest มันก็ไม่ยากหรอกใช้พวก AP BP BP ก็เป็น Battle Point เนี่ยมันต้องมานั่งเล่น ไม่อะไรแต่ว่าได้อยู่เนาะเดี๋ยวอัพหุ่นก่อนมา อัพหุ่นก่อนจังหวะนี้ อัพหุ่นก่อน เฮียดีใจว่ะทุกคน มือทองจัด เฮียอย่างนี้แล้วตอนกดทองไกลตายเร็วนี่มันจะแตกพ่ายไหมเนี่ยเพราะคุณมือทองเลยนะเกมนะ ตามนี้ก่อนตามไปอัพตามดินได้ไหนนี่ อันนี้เดี๋ยวแลกเอาไว้ได้เรื่อยๆไม่ก็รอ run rate มันจะมี run rate อะไรไอ้พวกตู้ limit ถัดพวกตู้ limit ถัดไปอ่ะเดี๋ยวมัน run rate ได้อยู่แล้วแหละเนาะตามปกติมาอัพก่อน โอเค <coughs> อุ้ยขอไปฮะ
うまくはいったみたいですよ。
เอาเวลก่อน จุ๊บ โอเค แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวใช้พวกเศษก่อนตอนอัพ
うまくはいったみたいですよ。
ผมไม่ใช้เลยดีกว่า จริงอัพแม่งไปเลยก็ได้นะ2,000เนี่ย ต่อลดต้นทุนในการใช้เศษก่อน เนาะ
改造。
จริงๆผมปิดคลิปก็ได้นะแต่ยังไม่ค่อยอยากปิดเพราะว่า เดี๋ยวมันนี่ เดี๋ยวมันจะนี่เขาเรียกว่าอะไรอะ อ๋อ เดี๋ยวมันจะจบไวเนาะมันนั่งอัพหุ่นด้วยแล้วกัน แล้วช่วงนี้ผมเริ่มมานั่งไลฟ์นะไลฟ์เกมอื่นนะอย่างเช่น ตัวชาสามอย่างเช่น ตอเออย่างเงี้ยผมก็มานั่งไลฟ์อยู่ แต่ว่าใช้ได้ โอ๊ย มือไวช่างมันละกัน เป็นคนมือไวอะดิ ช่างมัน เราหาใหม่ได้เยอะพวกนี้ชิวๆ อันนี้มีเสียงรบกวนนะ สิ่งที่ผมคุยกัน ต่อไปก็อันนี้ มันต้องใส่อะไรมั่งอ่ะมันเป็นบีมเนาะ แล้วก็โปรเจกต์ คือใส่ผสมใช่ไหมของอ่ะ ใส่ผสมเนาะ อันนี้ใครใช้อ่ะ เดต้าเดี๋ยวต้องไปนั่งฟาร์มแล้วเนี่ย ตรงนั้น ใส่ไว้ก่อน ต้องไปนั่งฟาร์ม บอลบอยบอลบอยนี่ตัวอะไรวะ ในดีมีตัวชื่อบอลบอยเหรอ เดต้าเอามาใส่ก่อนเอาความแม่น เฮ้ย ไม่ดีว่ะ นี่ไงโปรเจกต์ไทยจะเป็นรูปลีก็ดีไม่อยากได้รูปลีอะ ยูนิคอร์นกันนะยูนิคอร์นไม่ค่อยได้เล่นนะเอานี่ใส่ก่อนจะใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปนั่งฟาร์ม เก็บเรื่อยๆโอเค แล้วก็ไปที่ Transcendent เนี่ยถ้าเราเปิดตู้ตอนนี้มันจะไอ้นี่ มันจะไม่ได้ใช้ไอ้เศษแต่ผมไม่อยากเสียเพชรเยอะเพราะนั้นผมก็จะใช้อันนี้แหละเหรียญผมอยู่ 4,000 ไปเลย นี่เป็นตัวแรกเลยที่ผมยัดดาวเนี่ยคือผมชอบหุ่นมันเลยผมว่าหุ่นมันเท่มากเลยดิช่วยมันไม่เท่วะ เริ่มทองขนาดนี้ ที่บ้าหรือเปล่า ก็เท่อะ อัพนี่ต่อ อัพคนขับเนาะคนขับหนึ่งบ้างใช้ได้อยู่แล้วอันนี้อะไรเนี่ย นี่ใครอะไรเนี่ย ได้มาตอนไหนมาเนี่ยน่าจะขับไปสักอย่างหนึ่ง ไอชินันโจมั้ง คือ คอมเมนต์เลเวลดิเลยหาง่าย เอาเลยคอมเมนต์เป็นใช่มันเป็นระบบใหม่ไอเล็กคอมเมนต์เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตก่อน อันนี้มันขับอะไรอ๋อผมเกี่ยว ผมหา พี่โจนาบาสตาไม่เจอแล้ว มาพี่เขาไม่เจอผมเจอแล้วไปอาเวลแต่พวกนี้เดี๋ยวว่าแลกเศษเอาเรื่อยๆคนขับอ่ะโอเค
私もこうやって変われればな。
โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ ก็หมดแล้วเนาะนี่อะไรอ่ะอ๋อ
届いているみたいです。
หมดแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมไปนั่งทำปกคลิปก่อน เนาะแล้วจะเจอกันครับผม